สวัสดีค่ะพบกับช่องสาวบ้านฮี channel เด้อพี่น้อง นี่สาวบ้านฮีก็ไปเก็บเห็ดมาค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะก็ได้หลายเห็ดหลายอยู่ค่ะล้างมาแล้วเนาะพี่น้องค่ะ ได้เห็ดผึ้งแดงเห็ดละโงกค่ะ หลายแนวจ้าพี่น้องเห็ดผึ้งข้าวก่ำก็กำลังต้มเด้อพี่น้องค่ะ เมนูเห็ดผึ้งข้าวก่ำค่ะกำลังต้มนะคะ เพราะว่าเห็ดผึ้งข้าวก่ำนี่เพิ่นต้องแยกต้มต่างหากเนาะพี่น้องค่ะ ค่ะ นี่ค่ะผักติ้ว ผักติ้วกับผักไอเมนูที่สิใส่นะคะมัน นะคะ ไอ้ผักไอ้ติ้วกับผักไอ้อีตูบ้านเฮาเนาะพี่น้องหอมๆค่ะ ตำบักพริกดิบใส่เนาะพี่น้องแกงเห็ด แซ่บๆค่ะนำกันพี่น้องค่ะ ต้มเห็ดพี่น้อง ค่ะ นี่ค่ะ เห็ดผึ้งข้าวก่ำค่ะพี่น้อง สาวบ้านฮีกับต้มนะคะ จะใส่ ต้มต่างหากเลยค่ะ ใส่เวลาต้มต่างหาก เพราะว่าเห็ดอันนี้เห็ดกินยากนะพี่น้อง ทำกินยากมากเลยเห็ดผึ้งข้าวก่ำค่ะ ต้องให้ไฟสม่ำเสมอนะคะอย่าให้มันหาดไฟนะพี่น้องถ้าสั่นก็ อร่อยอร่อยจ้าพี่น้อง มาเด้อค่ะ แกงเห็ดวันนี้เมนูแกงเห็ด ต้มซะก่อนนะพี่น้องเห็ดผึ้งข้าวก่ำค่ะ ต้มให้เพิ่นสุกเด้อค่ะ ต้องเฮ็ดรู้วิธีเฮ็ดกินเนาะพี่น้องเห็ดผึ้งข้าวก่ำนะคะเป็น เห็ดผึ้งที่เฮ็ดเฮ็ดกินยากที่สุดค่ะพี่น้อง ในบรรดาเห็ดเนาะค่ะ แกงเห็ดทุกวันเลยพี่น้องช่วงนี้ค่ะ เข้าป่าหาเห็ดนะคะช่วงนี้จักหน่อยก็ออกขายของละค่ะนี่ช่วงเวลาว่างนี่ก็ หาเก็บเห็ดมาไว้ให้กินนะพี่น้องอัดตู้เย็นไว้เลยค่ะ อัดตู้เย็นไว้เยอะอยู่ ได้เห็ดเผาะค่ะส่วนมากที่อัดใส่ในตู้เย็นค่ะพี่น้อง ค่ะ ตัวนี้ก็จะสิต้มต่างหากเนาะพี่น้องค่ะ ค่ะต้มต่างหาก มีแต่ดอกงามๆเลยพี่น้องเห็ดละโงกสาวบ้านฮีก็ได้ค่ะ มื้อนี้ไปหลายป่าเด้อพี่น้องสามป่ามื้อนี้ ค่ะ ก็ออกจากป่าแล้วก็ไปเก็บเห็ดห้วยเด้อพี่น้องเก็บเห็ดปวกค่ะ เห็ดปวกก็ได้เด้อพี่น้องอยู่อั่นให้ไปให้แม่ล่ะค่ะ เพิ่นล้าง แกงกินอยู่กับพี่สาวเนาะ ค่ะอยู่คนละบ้านคนละหลังค่ะ แบ่งหลายบ้านเด้อพี่น้องค่ะเห็ดก็ได้ ได้มาสาวบ้านฮีก็บ่ได้ขายจักเทื่อเด้อพี่น้อง แบ่งให้แม่แหน่ให้เอื้อยแหน่ให้ ปู่แหน่เนาะค่ะกับตัวเองเนาะค่ะ สามครอบครัวค่ะ เห็ดผึ้งงามๆค่ะพี่น้อง ค่ะ การเก็บเห็ดนี่ก็เป็นความชอบนะพี่น้องเก็บถามว่ามักกินบ่ก็บ่แม่นว่ามักกินค่ะ แต่ว่าก็มักเก็บเนาะพี่น้อง ไปเก็บแล้วก็มีความสุขค่ะที่ได้ไปเนาะพี่น้องแต่ละครั้งแต่ละทีค่ะก็ใช้เวลาในการถ้าได้ไปเก็บเห็ดนี่คือใช้เวลานานเด้อพี่น้องค่ะจั่งสิได้มาค่ะ เพราะว่าเราต้องไปเก็บให้ไปหลายป่าเด้อพี่น้องเพราะมันเป็นพื้นที่ป่ากว้างเนาะค่ะเนาะค่ะสาวบ้านฮีก็สิคนเบิ่งค่ะก็สิได้เติมน้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องค่ะต้มบกบกเดือดเดือดค่ะตอนนี้ก็จะเป็นเมนูต้มข้าวนะคะตอนนี้เมนูสำหรับลูกๆค่ะใส่เห็ดหอมอร่อยอร่อยค่ะร้อนๆค่ะพี่น้องใส่ไข่ใส่โครงไก่ค่ะอร่อยอร่อยด้วยค่ะทำเป็นสองเมนูนะคะพี่น้องเมนูวันนี้ทำสองเมนูค่ะเมนูอร่อยอร่อยค่ะอืมค่ะข้าวต้มแซ่บๆค่ะใส่เห็ดหอมสุดยอดค่ะตัวนี้ต้มแล้วนะคะปรุงเรียบร้อยอร่อยมากจ้ะค่ะสุดท้ายนี้สาวบ้านฮีก็ขอสิขอกล่าวคำลาสวัสดีก่อนนะพี่น้องค่ะจั่งพบพ้อกันในคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะค่ะสาวบ้านฮีก็ขอตัวทำอาหารแลงก่อนนะคะสวัสดีค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดกระดิ่งด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ